สวัสดีกันเลยนะวันนี้อยู่ผมนะครับ xcoo Gamez กันอีกแล้วนะครับ ก็นะครับถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะครับ วันนี้ผมมาโปรโมท channel เพื่อนผมนะครับ เขาชื่อกอนครับ เค โอ เอ็น กอนครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ channel เขาไว้ใต้คลิปนะครับ ก่อนครับ เขาก็เป็นเพื่อนรักผมนะครับ ที่ครับผมเขาก็ลงคลิปมาได้ไม่กี่วันนะครับ ผมขอตัดนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการมีเสียงรบกวนนะครับ นะครับมาต่อกันเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นวิดีโอของเพื่อนผมนะครับ มีแค่ไม่กี่วิดีโอนะครับ มีคนติดตามแค่สองคนนะครับ เป็นเพื่อนผมนะครับ ของแบบเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนนะครับ เป็นเพื่อนรักผมเลยนะครับ ก็ฝากไปกดตามเขาด้วยนะครับ กดไม่กดติดตามผมงอนครับทุย เออแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ใจผู้ชมนะครับ ถ้าจะเข้าไปก็เข้าไปดูได้นะครับ ถ้า ถ้าเกิดเข้าไปดูแล้วก็ฝากกดติดตามเขาด้วยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปดิ